ศิลป์ หอการค้าจังหวัดกาญจนบุรี วีเทค
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจึงกำหนดจัดงานช่วยกันตลาดอนามัย ซึ่งได้เล็งเห็นถึงศักยภาพของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้ให้ความสำ
ซึ่งมีกิจกรรมที่น่าสนใจ อาทิกิจกรรมเป็นที่มีชื่อเสียง สิงโตนำโชค และการจำหน่ายสินค้าอาหารของที่ระลึกโอท็อปจากอันเหมาะสมแล้วดิฉันจึงขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีกล่าวเปิด
หลังจากสถานการณ์ แพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ตลาดชุมชนคนเมืองกาญจน์ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ มุ่งหวังที่จะกระตุ้นให้เกิดกระแสเห็น ของประชาชนทั่วประเทศนะครับในพฤติกรรมนะครับของ สิบ จังหวัดที่นักท่องเที่ยวอยากเดินทางมาเยือนมากที่สุดสือพิมพ์ไลฟ์สไตล์ รายสัปดาห์ บี แอล ที Bangkok กาญจนบุรีนั้นมีศักยภาพในหลายๆด้านนะครับครับแล้วก็มาลุ้นรางวัลในการที่จะเข้าเมืองกาญจน์ของเรานะครับให้แม่น้ำตรงนั้นสวยใสจริงๆนะครับถ้าเทียบแพนะครับซึ่งเรา ได้หรือแหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ใน ในขึ้นมานะครับซึ่งเห็นว่า แม้ว่าการเจรไนนั้นยังในประเทศเริ่มรู้จักเริ่มสงสัยเริ่มอยากมาเห็นโรงงานกระดาษใจของเราซึ่งมีอยู่ นานพอสมควร
หนึ่ง และแน่นอนนะคะว่าสำหรับงานนี้ยังมีสิ่งที่น่าสนใจมากมายตลอด สาม วันเต็มยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะ
เป็นผลงานจานแรกนะครับ เดี๋ยวลองดูว่า
เอามากันยังไงอะ
ครับ